สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องตัดอ้อยมือ2ของช้างแทรกเตอร์สำหรับรถไถ 45-60 แรงม้าค่ะ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะคะ รุ่น F16L เป็นรุ่นสายพานเฉียงค่ะ ตัดอ้อยเต็มกระบะวางกองได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาถอยหลังค่ะ ซื้อครั้งเดียวจบกับระบบเพลาขับใบมีด แข็งแรงทนทานไม่ต้องจอดบ่อยค่ะ ไม่ต้องตั้งสายพาน ไม่หย่อนเหมือนโซ่ และยังรับประกันคุณภาพให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ 30 วัน กับราคาสุดคุ้มเพียงแค่ 180,000 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 098-250-0045 จ๊ะจ๋าค่ะ หรือจะแวะมาที่หน้าร้านก็ได้เลยนะคะ หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัด 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ